สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีตอน สวยๆสิบโมงกว่าๆพี่น้องสิเข้าสิบเอ็ดโมงแล้วมื้อนี้บ่าวแพงก็ได้รับข่าวดีอีกแล้วพี่น้อง จากเอื้อยฮักอยู่ทาง ยู เอส เอ คือเก่าพี่น้อง วันนี้เพิ่นก็ซื้อซีน มาให้ บ่าวแพงพี่น้องห้าร้อยบาทเนาะ ซื้อนำ สาวบัวไลให้สาวบัวไลเอามาให้ มาฝากไว้เฮือนป้าทองบ่าวแพงก็ หากะไปเอามาพี่น้องก็ขอขอบมุกขอบใจเอื้อยหลายๆเด้อ ที่อุปถัมภ์ค้ำชูมา โดยตลอดเนาะ ว่าจะเป็นอุดหนุนซื้อผัก อันนี้ก็ซื้อซีน ห้าร้อยบาทให้บ่าวแพงกับป้าทอง ดีใจหลายเนาะขอให้เอื้อยอายุมั่นขวัญยืน การงานก็ขอให้ราบรื่นร่ำรวยร่ำรวยเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดครอบครัวของเอื้อย ยายอ้วนหดสวนอึกกระทึกอยู่ ออกวันใหม่ออกมายังวันใหม่
เอามากินข้าวผัดบ่ได้ของเฮียน
ฮะ
บ่ได้ของเฮียน
ออกมายัง
เอามากินข้าวผัด
ออกมากินข้าวผัด เล่นยังมันเปื้อน หดสวนพี่น้องเอ้ย ยายอ้วนหดสวน ดีใจหลายมื้อนี้ก็ได้ซีนมื้อก่อนนะครับอุดหนุนซื้อผัก อ่ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อมื้อนี้ยายอ้วนก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆที่เอื้อยฮักบ่แพงซื้อเนื้อให้
ใช่ไหม
ก็ให้อยู่ดีมีแห้งให้สุขภาพเข้มแข็งเด้อสิอุดหนุนครอบครัวยายอ้วนบ่ว่าสิเป็นซื้อผักก็ดี
อืมพี่น้องสิไปเฮ็ดหยังกินแม่
ต้นดาด
ยายอ้วนเพิ่นก็สิเอาไปเฮ็ดกินพี่น้องตั๊กแตนก็บ่ทันบ่พี่น้องเอ้ย
แล้วก็เต้นที่เขาได้จังไดบ่
ตั๊กแตนอยู่ในในน่ะเห็นบ่นะบ่แม่นเบาะละบ่ สิเพาะตั๊กแตนสิเลี้ยงตั๊กแตนพี่น้อง เอาไข่ลงมา เห็นบ่ล่ะ ไข่ตั๊กแตน
เห็น
มากินข้าวผัดบ่หน่อย
บ่
วันใหม่มากินข้าวผัดโอ้มื้อนี้ก็
บ่กลัว มือมือคืนเนื้อกินข้าวผัด
วันใหม่ก็ บุญมีแต่ว่านี่มาถึกมื้อเลย ได้ซีน
เด้อเอ้ยค่ะ ขอบใจหลายๆเด้อ ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ
เออ
ขอบใจหลายๆเด้อเอ้ยฮัก
ดีใจบ่ได้กินซีน
ที่เจ้าอยู่
ดีใจอยู่ เออพี่น้องยายอ้วน หน้าบ่าวแพงกันนี่แหละพี่น้องเลี้ยงไก่ ผักปลูกหญ้า บัดนี้ก็ ต่อยอดเนาะเงินซื้อผักซื้อผักเพิ่น ช่วยเหลือซื้อผักมากะเอามาต่อยอดพี่น้องเลี้ยงตั๊กตงเลี้ยงตั๊กแตนเนาะ ซื้อในผักมาปลูก
แตนคือสิบ่ไหนเนาะ
ก็ขอขอบมุกขอบใจ ผู้ใหญ่
ตั๊กแตนตะกี้
เบิดสุขุสุคน
ตั๊กแตนเราเห็นในป่าย่างนะ
ที่ช่วยเหลือครอบครัวบ่าวแพงซื้อผักกะ ซื้อซอยให้ไปแจกชาวบ้านหรือว่าเอาลงวัดเนาะทางเอื้อยฮักอ้ายฮักก็ได้บ่ถิ้มบ่ปะ
แตนสีเขาอยู่
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนหมดสุขุสุคนร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
แตนสีเขาอยู่ไกลบ่
ยังก็วันใหม่
ตั๊กแตนสีเขาน้ำใส
ตั๊กแตนอยู่ในในหั่นน่ะบ่ทันบ่ ตั๊กแตนยังเป็นไข่อยู่
ไข่
เห็นบ่น่ะ ไข่ตั๊กแตนแหละนะในกะละมัง ไปเบิ่งพี่น้องยายอ้วนเพิ่นสิ เฮ็ดหยังกิน
ไปเบิ่งอีแม่กินก่อน
บ่พี่น้อง
เลือดดิบเลย
ยายอ้วน เนื้อ ป๊อดโธ่หลายเติบพี่น้อง เพิ่นก็ซื้อให้ ปลาทองนำ ซื้อให้บ่าวแพงนำพี่น้อง
ขอขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อ ให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง ไปน้ำรถน้ำรางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยบ่ว่าสิไปไส
หลายอีหลีนะแม่
นั่น ซื้อในบ้านน้ำมงนี่พอ
ซื้ออยู่บ้านนามะเกลือ
ไปเจ้าขาบ่
แม่น
ชุดนี้เป็นกระดูก
กระดูกมีทั้งซี้นมีทั้งกระดูก เพิ่นก็ ปนกันมาเนาะพี่น้อง
มาผ่านใส่ไฟก่อน
ยายอ้วนก็สิเฮ็ดกิน
สั่นไปไปแล้วหมอ
วันใหม่กินนะได้วันใหม่กินดาดเนาะ
ดาดเอา เพิ่นก็สิเฮ็ดกินนะพี่น้อง ยายอ้วนก็ได้ ตื่นมาหดผักหดหญ้าก็สวยแหละ หลายอีหลีพี่น้องซี้นก็ได้ ดีใจหลายหลาย มื้อนี้ก็เป็นบุญพี่น้องบุญบ้าน นาบ่อบุญบ้านนามะเกลือหั้นแหละพี่น้องบุญบ้านเพิ่น
คุณผัก
มื้อนี้ เพิ่นก็สิเฮ็ดใส่บุญบ้านนั่นแหละเนาะ เถียงนาก็อยากหกๆแหน่น้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เถียงนาก็สบายอีกแบบหนึ่งพี่น้อง บ่วุ่นวาย เลี้ยงไก่ก็สบายปล่อยไปโลด อยู่บ้านนี่บ่ได้เด้พี่น้อง เลี้ยงไก่หลายบ่ได้ มื้อนี้นะ
บุญทางเห็นดีได้เหมือน
อ๋อมีคนเสียอีกพี่น้องบุญบ้านนำแล้วก็มีคนเสียนำบ้านนามะเกลือ
อ๋อมันก็ไปส่งประการ
พอบ่แพงก็ไปส่งสการอยู่พู้นแหละพี่น้อง
มาบอกเลย
บ้านนามะเกลือบ้านนาบ่อพู้นแหละ บ่องบุญเพิ่นพู้นแหละ
ก็ง่ายช่วยคอยช่วยมือ
สิ
ตื่นมาเมาทั่วชวนก็ได้น้องเล่านั่นแหละ
วันใหม่ไปเอาถ่านอยู่พู้นพี่น้อง ยายอ้วนกำลังสิเฮ็ดกินพี่น้อง
ขาวเลยเว้ย ด้านดูกู
วันใหม่
ด้านด้านด้าน
ลุงบ่แพงก็ มาแต่เอาควายกินน้ำ
เดี๋ยวมันจะ เจ็บแล้ว
ยายอ้วนก็สิต้ม
มันก็บ่มีตัวมันบ่มีดอกอะรุ่น รุ่นลูกอ้วนเขาบ่กล้าขายแล้วเขามีแต่ขายก็งัวเฒ่าแล้วขาย
ต้มน้ำซุป
เฮ็ดบุญเฮ็ดอันนั้นนี้
ต้มน้ำซุปแล้วก็ดาด ดาดซี้นพี่น้อง ให้วันใหม่กิน วันใหม่ไปจับไผ่เล่น
มันบ่บ่บ่ได้มีเลือดบ่บ่มีวะมากอกกินเจียวพี่
มาคันมะกอก เพิ่นเฮ็ดกิน
ยังบ่ได้ ไก่ก็ยังบ่ได้เกลือเขาได้หนึ่งกินเขา แล้วก็เกลือไก่
บ่ทันได้เกลือฮอดไก่พี่น้อง
เกลือ
ตื่นมาก็หดหัวหดสวน
เก็บกินเขาแล้วเอาเกลือเทียงแล้วแล้ว
มืดๆครึ้มๆแน่เลยพี่น้อง แดดส่องเอาผ้าห่มมาปิดแดดไว้พี่น้อง ไปสีนเพิ่นก็สิเฮ็ดต้ม เดี๋ยววันก็ ซอยสีนสิต้มสิดาดพี่น้องเอ้ย ผักก็เก็บมาพร้อมแล้ว โอ้ยขอบใจหลายๆมื้อนี้ มีอาหารแซ่บๆอีกแล้วครอบครัวบ่าวแพง วันใหม่เป็นหยังคือหงอยเลย บ่วันใหม่ หืม
เจ็บมือบ่
เป็นหยัง บ่ เป็นหยัง เป็นหยังละบาดนี่ บ่ เป็นหยัง หืม
เจ็บมือบ่ เอาเอามาสิแม่สิใส่เกลือให้ไว้
ใช่
แน่ว่าเอาผัดไทย
ใช่ เป็นหยังคือเจ็บ บ่ เป็นหยังคือเจ็บมือ หายอีกแล้วพี่น้อง หายอีกแล้วไปจับไฟ นั่นแหละ ไฟหายไปจับ
ยายาสิพันไปลูกไป มาใส่เอาไว้
หายอีกแล้วพี่น้อง เอาแพงกับสิเกลือไก่ก่อนพี่น้อง ไก่หิวข้าวเลย เกลือไก่ก่อนพี่น้องโอ้ยโอ้ ออกมาแต่ป่าเลย เกลือก็ได้เกลือสองคนอีกได้พี่น้อง เกลือผู้เดียวบ่ได้ ไอ้อ้วนก็ ซอยซีนแล้วก็ลงมาเกลือไก่ ไก่น้อยอันนี้ประมาณสี่ห้าร้อยพี่น้อง ไก่น้อยเกิดใหม่บ่แพงปีนี้ โอ้ เกลือใส่สุ่มนี่เกลือไก่น้อยพี่น้อง
เกลือสองสามหน่อยเด้อ
ไก่น้อยหลาย
อัน มึงน่ะเกลือใส่ใหญ่นะ
โอ้
ว่านกัน
โอ้ ไก่น้อยต้องเกลือใส่ตะหน่างพี่น้อง หวานเข้าปลาย่างเลยพี่น้อง ให้ไก่เขี่ยกิน ไก่น้อยก็เข้าตะนางเบิดพี่น้อง
กินกินกันน่ะ
ใหญ่ไว้พี่น้องเลี้ยงแน่นี่ ลูกกับเขากินอยู่ตะนาง แม่ก็กินอยู่นอก
ลูกตัวน่ะให้กับเป็นเต้าตามที่
สาว ลูกบางแม่ก็สาวโตพี่น้องลูกบางแม่ก็สามสิบโต ไก่ลูกดก เสียดายแต่มีมีเหยี่ยวพี่น้องเหยี่ยวมาจับไก่ไปกินมาคุมื้อคุมื้อหรือบ้านบ่าวแพงฮ้องแหลว
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ต้นนั้นน่ะ
โอ้แม่นะแม่ลูกหลายมาฮอดนี่บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้บ่าวแพงแหน่เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแพงเฮ็ดคลิปต่อไปก่อนอื่นบ่าวแพงก็อยากขอขอบมกขอบใจทั้งเอื้อยฮักหลายๆที่ซื้อซี้นให้มื้อนี้ก็ห้าร้อยบาทสองสามมื้อก่อนนะก็โอ้ยดีใจแฮงแฮงเอื้อยเพิ่นก็ช่วยเหลือมาตลอดซื้อผักช่วยยายอ้วนแล้วก็ให้เงินบ่าวแพงร้อยดอลเนาะพี่น้องก็ขอขอบมกขอบใจเอื้อยหลายๆก็ สามพันสามร้อย บาทซื้อผักช่วยยายอ้วนก็ห้าสิบดอลให้ป้าเมาไปเฮ็ดน้ำให้บ่าวทีก็ร้อยดอลก็ขอให้บุญค้ำนำสู่เด้อเอื้อยเฮ็ดหยังก็ให้รุ่งให้เรืองให้ร่ำให้รวยฮอดนี้ก็ขอจบคลิปพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าสบายดีสบายดี